สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูอัพเช่นเดิมในรายวิชาการงานอาชีพค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องสุดท้ายที่เราจะเรียนกันในหน่วยที่ 3 เนาะก็คือเรื่องการปลูกต้นดาวเรืองค่ะ หากเราพูดถึงดอกดาวเรืองหรือต้นดาวเรือง นักเรียนทุกคนก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีใช่ไหมคะ เพราะนักเรียนสามารถเห็นดอกดาวเรือง ต้นดาวเรืองได้โดยทั่วไปนะคะ ตามตลาดร้านขายดอกไม้หรือร้านขายพวงมาลัยก็มีขายเยอะเนาะ ฉะนั้นดอกดาวเรืองนะคะจึงเป็นดอกไม้ที่เป็นที่นิยมปลูกในประเทศไทยนะคะ เพราะตัวดอกมีสีสันที่สดใสสวยงาม รูปทรงสวยงามนะคะ และยังเป็นดอกไม้ที่สามารถกำหนดการผลิดอกออกผลได้อีกด้วย จึงเป็นที่นิยมปลูกเพื่อการจำหน่ายค่ะ เพราะทำรายได้ได้เป็นอย่างดี และนอกจากนี้ยังนิยมปลูกเพื่อใช้ในการตกแต่งสถานที่อีกด้วยค่ะ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันสิว่าดอกดาวเรืองมีวิธีการปลูกดูแลรักษาอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมคลิปวิดีโอวิธีการปลูกกันเลยค่ะ
ขั้นตอนการเพาะเมล็ด 1. พีทมอสลงถาดเพาะ บรรจุพีทมอสลงถาดหลุม 1 ถุงต่อ 1 ถาด เขย่าถาดเพาะ 2-4 ครั้ง เพื่อให้พีทมอสลงถึงก้นหลุม เติมพีทมอสให้เต็มค่ะ และปาดให้เรียบพอดีกับปากหลุม ข้อนี้มีเทคนิคนะคะ เราสามารถเทพีทมอสผสมกับน้ำเพื่อทำให้พีทมอสชุ่มชื้น ก่อนบรรจุลงถาดหลุม เพื่อให้ง่ายต่อการรดน้ำในขั้นตอนแรกค่ะ 2. ทำหลุมหยอดเมล็ดดาวเรือง ทำหลุมบนถาดเพาะสำหรับวางเมล็ดค่ะ สำหรับข้อนี้เราจะกดด้วยนิ้วมือ หรือจะใช้ปลายแหลมของป้ายบ่งชี้กดให้เป็นหลุมขนาดลึกพอดีกับเมล็ดประมาณ 5 มิลลิเมตรก็ได้ค่ะ 3. หยอดเมล็ดแนวนอน หยอดเมล็ดดาวเรือง 1 เมล็ดต่อ 1 หลุม 4. พีทมอสโรยกลบ นำพีทมอสส่วนที่เหลือค่ะ มาโรยกลบให้พอดีกับเมล็ด ไม่ให้พีทมอสหนาหรือบางจนเกินไป เพื่อช่วยให้เมล็ดแตกออกเป็นต้นกล้าได้อย่างรวดเร็วและแข็งแรง แนะนำนะคะ ให้หยอดพีทมอสกลบ แล้วห้ามลูบหรือปาดที่หน้าดิน เพราะจะทำให้เมล็ดหลุดหายไปค่ะ 5. ให้น้ำและพรางแสง หลังจากเสร็จสิ้นกระบวนการที่ 1-4 กระบวนการนี้เราจะนำถาดเพาะวางบริเวณที่พรางแสง และจะให้น้ำเช้า เย็นเป็นประจำ อย่าให้ถาดแห้งหรือแฉะจนเกินไปนะคะ ข้อควรระวังสำหรับขั้นตอนนี้คือการรดน้ำที่ทำให้เกิดแรงกระแทกจนเกินไป แนะนำสำหรับมือใหม่ให้พ่นด้วยละอองน้ำจนหมาดแทนค่ะ วิธีดูแลต้นกล้าดาวเรือง ต้นกล้าดาวเรืองจะใช้เวลาประมาณ 10-15 วันในการเติบโตเป็นต้นกล้าอ่อนนะคะ ระยะที่ 1 วันที่ 1-3 เมล็ดจะเริ่มงอกเป็นกล้า ระยะนี้ควรวางถาดเพาะในที่พรางแสง 80% เพื่อรักษาอุณหภูมิและความชื้นที่เหมาะสมสำหรับการงอก รดน้ำเช้าเย็นสม่ำเสมอค่ะ อาจเพิ่มช่วงกลางวันถ้าวัสดุเพาะแห้งจนเกินไป ระยะที่ 2 วันที่ 4-8 กล้าจะเริ่มมีรากและใบเลี้ยง ระยะนี้พรางแสงให้ต้นกล้าที่ 50% เพื่อให้ต้นกล้าเริ่มสังเคราะห์แสง สร้างลำต้น และปรับตัวกับสภาพแสงปกติก่อนนำลงถุงเพาะ ระยะที่ 3 วันที่ 9-12 กล้ามีใบจริง 1 คู่ เราจะวางกล้าในสภาพแสงปกติไม่พรางแสง เพื่อให้ลำต้นและใบเติบโตสมบูรณ์ ระยะที่ 4 วันที่ 13-15 ระยะนี้กล้าจะเริ่มมีใบจริงมากขึ้น รากก็จะเริ่มเจริญเติบโตจนเต็มหลุมเพาะ ช่วงวันที่ 10-15 นี้ล่ะค่ะ จะเป็นช่วงที่กล้ามีความเหมาะสม จะถูกย้ายลงถุงเพาะมากที่สุด คำแนะนำการงอกของเมล็ดจะต้องมีสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมประกอบด้วย 1. น้ำ เพราะน้ำจะช่วยให้เมล็ดอ่อนตัว และทำละลายอาหารสะสมในเมล็ดให้โตเป็นกล้า 2. แสงแดด การงอกในระยะแรกไม่ต้องการแสงแดด แต่เมื่องอกเป็นต้นแล้ว ต้องการแสงแดดตามช่วงอายุ 3. อุณหภูมิเหมาะสม ไม่ร้อนหรือเปียกแฉะจนเกินไป จะช่วยให้เมล็ดดูดน้ำและงอกได้เร็วขึ้น และการกลบเมล็ดจนหนาเกินไป อากาศไม่ถ่ายเท ก็จะทำให้เมล็ดงอกได้ช้าลง วิธีย้ายกล้าลงถุงเพาะ 1. เตรียมดิน จะใช้ดินสำเร็จรูปเพียงอย่างเดียว หรือจะผสมเพิ่มเติมกับขุยมะพร้าวหรือแกลบคลุกให้เข้ากันก็ได้นะคะ 2. รองพื้น ใส่ดินที่เตรียมไว้ลงในถุงเพาะประมาณ 3/4 ของถุง 3. ทำคลอดกล้า บีบกล้าออกจากถาดเพาะ ใช้มือประคองส่วนโคน ใช้ป้ายบ่งชี้ประคองตุ้มราก ดึงกล้าขึ้นจากหลุม ข้อนี้ต้องระวังนะคะ ระวังรากจะขาด ต้องเบามือค่ะ 4. ปลูกชีวิต วางกล้า ลงส่วนกลางของถุงเพาะ 5. ฟูมฟักดูแล เติมดินจนกบโคนต้น เพราะการกบโคนต้นจะช่วยให้ดาวเรืองแตกรากใหม่ออกมาได้เร็ว 6. รดน้ำ รดใจ รดน้ำจนชุ่ม หลังจากนี้สามารถวางกล้าในที่มีแดดจัดได้ค่ะ การดูแลรักษา รดน้ำเช้า เย็น ในปริมาณเหมาะสม ไม่แฉะหรือแห้งจนเกินไป รักษาความชื้นตลอดอายุการปลูก หลังย้ายกล้าลงถุงเพาะ 20-25 วัน สามารถใส่ปุ๋ยสูตร 15-15-15 หรือ 15-00 เพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้ต้นแข็งแรง ดอกใหญ่สีเหลืองสด หรือจะเพิ่มเทคนิคเด็ดยอดใบจริงคู่ที่ 3 เพื่อให้ต้นแตกทรงพุ่ม ออกกิ่งก้าน ให้ดอกได้ดี เพิ่มเติมก็ได้นะคะ
ในวันนี้หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องวิธีการปลูกต้นดาวเรืองกันไปแล้วนะคะ อย่างที่ครูบอกไปเมื่อต้นคลิปนะคะว่า เรื่องนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายของหน่วยที่ 3 ซึ่งในภาคเรียนที่ 1 นี้เราจะเรียนในวิชาการงานอาชีพทั้งหมด 3 หน่วยการเรียนรู้ด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะในสัปดาห์หน้า ครูก็จะให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าอิสระ แล้วก็ทบทวนบทเรียนที่เราได้เรียนไปตลอดเทอมนะคะ เพื่อจะเตรียมตัวสอบกันแล้วเนาะ แต่ว่าในสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวครูจะแจ้งอีกทีนะคะ แต่การบ้านในสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะเป็นแบบฝึกท้ายบทเรียนเช่นเดิมนะคะ ให้นักเรียนได้ทบทวนความรู้ที่ได้เรียนไปในวันนี้ โดยนะคะในวันนี้ครูจะให้นักเรียนเขียนขั้นตอนการเพาะและดูแลรักษาต้นดาวเรือง ทำลงในสมุดให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ